บอสบิ๊กนะคะ ต้องขอบคุณดราม่าที่ทำให้มีงานเข้ารัวๆเลยนะคะทุกคน มีงานบอสบิ๊กกับน้องมาแต่นะไลฟ์สดคู่กันเป็นสิบสิบงานพู้นนะคะพี่น้อง เออ เพราะว่าเนื่องจากเกิดจากมื้อนั้นอดีตเพิ่นโพสต์เนาะ เออ อดีตเมียเพิ่นโพสต์เรื่องที่ว่าอ่าจะเว้าให้เพิ่นว่าเพิ่นนี่ไปเว้าให้ลูกคนอื่นจั่งซั้นจั่งซี้ทั้งที่เจ้าของก็มีลูกตัวเองซี้นะ จริง ๆ แล้วมันบ่แม่นพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเพิ่นกำลังจะอ่าเอาน้องมาแต่นะมาขึ้นกลุ่มปิดแล้วกำลังจะไลฟ์สดขายของคู่กันจั่งซั้นจั่งซี้น่ะค่ะ คำเว้าที่บอสบิ๊กเพิ่นโพสต์น่ะเพิ่นบ่ได้มีคำเว้าที่ว่าเว้าให้ลูกคนอื่นหรือว่าอิหยังเลยนะคะ เพิ่นมีแต่บอกว่าเห็นคลิปมาแต่นี่เด้งขึ้นหน้าฟีดตลอดเลย เป็นตาเอ็นดูจั่งซั้นจั่งซี้นี่นะเนาะจ้ะ เสร็จแล้วทีนี้ทางนั้นเพิ่นก็โพสต์เพิ่นสิเอาทัวร์มาลงนะพี่น้อง แล้วบัดนี้รถทัวร์ก็อ่ามาแต่ว่ามันโง่คืนมันโง่หัวคืนนะ ไปลงทัวร์ทางนั้นเฉย เพราะว่าอิหยัง ทางนั้นนะพระเอกนางเอกเพิ่นก็ไปผิดใจกันกับนั่นยุ่งยิ่งหั้นนะยุ่งยิ่งอ่ะเจ้าของผลงานเพลงก็มาดีค่ะหั้นนะพี่น้องเออสองร้อยล้านวิวผลนั่นผลงานอันก็มาดีค่ะในช่องมัน YouTube นั่นนะอย่าว่าเด้อทางอันนางเอกเพิ่นก็เคย cover เด้เพลงนั่นพี่น้องก็มาดีค่ะก็มาดีค่ะหั้นนะพี่น้องเออเพลงดังเด้อค่ะ เพลงนี่เสร็จแล้วที่นี่นะคะ อืมน้องมาแต่กะ มีงานเข้ามาอีกได้รายได้เพิ่มเติมเข้ามาอีก ซึ่งตรงนี้ก็ยกคุณงามความดีให้ทางบอสบิ๊กเพราะว่าเฮ็ดให้น้องมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วที่นี่ เอฟ ซี นะก็พากันว่าเออผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบ่ได้มีเจตนาที่ไปเว้าให้ลูกเขา เสร็จแล้วที่นี่ เอฟ ซี ปยอทางนั้นน่ะ เขาก็ว่าผู้ใหญ่บ้านนี่แก้เกมว่าซั่นพี่น้อง แต่จริงๆแล้วมันบ่แม่นนะคะ พี่น้องจั่งซี้ล่ะเอ้ยทางโลกโซเชียลจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดดังทางโลกโซเชียลนี่ก็ได้รายได้ได้เงินได้ทองเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเดะ คือจั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เพิ่นเฮ็ดโซเชียลมาตั้งแต่แต่ใดแต่ไรแล้วพี่น้อง เพิ่นก็หาเงินทางโซเชียลเนาะ ทางบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำจั่งซี้จนว่ามี เอฟ ซี หลายนะคะ เอฟ ซี ก็มักก็ชื่นชอบในผลงานอิหยังต่างๆ แต่เวลาเพิ่นเฮ็ดผลงานสร้างผลงานออกมาทุกอย่างน่ะ เพิ่นคิดพิจารณาเรื่องคุณภาพนะคะ คุณภาพต้องดีต้องเด่นต้องดังนะ เพราะว่า เอฟ ซี เสียตังค์เข้ามาแล้ว เสร็จแล้วที่นี่เขาก็เว้าให้เนาะว่าเออ เป็นหยังทางนั้นคือมีแต่สร้างศัตรู <laughs> ศัตรูรอบทิศทางเลยนะคะพี่น้องกะประมาณนี้ แล้วก็อ่าศัตรูหลายหั้นนะทางนั้นนะอืมโอเค พี่น้องเบิ่งดูล่ะเฮ็ดคลิปอยู่ <laughs> เสียงลูกชายเด้นี่ เสียงลูกชายเด้เมื่อกี้นี่ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบนะคะคอยไปเสือกไปเผือกเรื่องชาวบ้านต่ออีกก็นะพี่น้อง มันม่วนคักขนาดเลยเด้อค่ะเล่นโซเชียลนี่ เรื่องผู้นั้นผู้นี้ ขึ้นมา แต่เพิ่นเลิกกันแต่ปีบังแปดชาติบังแปดแล้วเพิ่นก็ยังอั่นไฟกันไปไฟกันมาอยู่พี่น้อง เออม่วนคักขนาดเนาะค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคน